ค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราจากไหนเอ่ย
พวกเราจากละครเรื่อง
ละคร พ่อตาตาปืนโต
พ่อตาปืนโต ตอนสาวกำนันพันดุ
ตอนสาวกำนันพันดุ
ความสามัคคีคือพลัง
ดุแค่ไหนคะดุแค่ไหน
ดุแค่ไหนนี่นี่ต้องถามคนนี้
โอ้ ดุมากค่ะดุทุกฉากดุทุกตอนยิ่งเวลาเจอกับแบบกำนันช้างนี่คือความดุเขาคือจัดเต็มมากเลย
ครับ
อืม
อืม
ฝากคนอื่นดุไหมคะ
บอกบอกเลเวลของความดุคือยังไงโหดยังไงบ้าง
อ่ะ
คือเป็นต่างจากแก้มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คือตัวจริงอ่ะแก้มจะเป็นคนแบบว่างงแงงงงแงงงุ้งงิงอย่างเงี้ย แต่พอมาเล่นเรื่องเนี้ยมันต้องแบบดึง energy ขึ้นมา แล้วยิ่งแบบพี่พลเขาเล่นเก่งมากๆอยู่แล้ว คือปรมาจารย์ด้านการแสดงอย่างเงี้ย <laughs> แล้วคือแบบเวลาเราเข้ากับเขาเนี่ย
โอ้ไม่จริงค่ะ ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
คือเราต้องแบบ ฮึบตัวเองมากๆ แล้วแบบดุแค่ไหน คือ ดุเลเวลแบบเกินร้อยนะสำหรับถ้าเกิดว่าเทียบจากตัวแก้มเองอ่ะอืม
อืม
อืม
เพราะชีวิตจริงสวยหวานไม่ได้ดุ
อืม
ไม่ดุเหมือนใน
อ่า
น่ารักแบวแว
ละคร
เออค่ะต้องต้องต้องเก่งอะไรบ้างคะบูอะค่ะ
ว
ต้องเก่งทุกด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อการใช้อาวุธ หรือว่าจะเป็นตัวที่เราต้องบูด้วยตัวเองอะค่ะ ก็การเตะต่อยต่างๆ ก็โชคดีที่ผู้กำกับของเราคือเขาแบบปั้นซีนบูทุกซีน รวมถึงแบบเอ่อการแบบตัดต่อหรือว่าเขาให้
อืม
timing ในการที่จะถ่ายมันทำให้ทุกซีนบูออกมาเนี่ยคือเวลาดูรู้สึกประทับใจมากๆ แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าคุ้มค่ากับการที่เราแบบเหนื่อยไปจากการที่เราบูอย่างเงี้ยแล้วพอเห็นมาแล้วโอ้ดีใจ feedback อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็บอกตอนแรกสนุกมาก
อืม
อืม
แล้วจริงๆแล้ว skill ความบู๊ของเรานี่เป็นยังไงคะ
โอ้โหไม่กล้าบอกเลย
เก่งเก่ง
คือ เคยเคยเรียนแบบเหมือนแบบเต้นมาบ้าง แล้วก็แบบเคยยิมนาสติกบัลเล่ต์มาบ้างมันเลยโชคดีที่เราสามารถยืดหยุ่นได้ แต่ด้วยความแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปเอ่อ work กับด้านร่างกายให้มันแข็งแรงขึ้น เวลาบูมันจะได้กระฉับกระเฉงมากขึ้นค่ะ
อืม
จะต้องต่อกรกับใครมากเป็นพิเศษ
ต่อกรเหรอ เออถ้าเกิดฝีปากเนี่ยจะเป็นกำนันช้างแต่ถ้าเกิดบูเนี่ยเราก็จะไปบูกับผู้ร้ายอยู่แล้ว
ครับ
เราก็จะร่วมมือกันทั้งแบบกำนันช้างขุนพลหรือว่าจะเป็นน้องสาวเราทั้งสองรวมถึง
อืม
เอ่อตัวชยาด้วยในเรื่องนะคะ
อืม
ก็ทุกคนร่วมมือกันเพื่อไปสู้กับโจรหน้ากากเหล็ก
ใช
ครับ
อื่ ม
ค่ะแชปเหรอคะแชปบูแค่ไหน
ผมบูเยอะครับบูเยอะมากๆเรื่องนี้ด้วยแบบ
คือเป็นละครบูเต็มตัวเหรอคะหรือว่าเคยบูมา
เคยเคยบู๊มาแล้วครับเคยบู๊มาแล้วแล้วแต่ว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นบู๊ที่ที่จัดเต็มมากเพราะว่าด้วยค่ายของอาฉลองเนาะก็จะมีระเบิดมีปืนที่เยอะมากๆระเบิดนี่ห้าสิบกว่าลูกเนาะ
อืม
ก็ละครมีสามสิบตอนก็ทุกตอนก็ต้องมีระเบิดสักตอน
เกิน
อ๋อเหรอ
เกิน
สักตุ้มหนึ่งต้องมีตุ้มหนึ่งแน่
ระเบิดเกินมีห้าสิบแต่ระเบิด
คือเปิดมา
ๆบางบางซีนก็คือแบบสิบลูกก็มีเยอะมาก
อืมใช่
ครับ
มีหูดับกันบ้างไหมคะ
โอ้
ปืนบ่อย
หูดับตั้งแต่ปืนแล้ว
ปืนครับเพราะว่าปืนเยอะมากทั้งปืนกลปืนแล้วปืนของกำนันเสือที่เป็นปืนของพี่เมฆวินัยไกรบุตรอ่ะอันนั้นดังมาก
นั้นเหมือนเป็นลูกซอง
อันนั้นระเบิดเลยมั้ง
ยาวลูกซองแบบว่าใหญ่มากอะค่ะ
ปืนลูกโม่
ลูกโม่ลูกโม่ลูกโม่ใช่ลูกโม่แล้วมันดังมากดังมากแล้วก็แรก
ครับ
ๆ เราก็ยังแบบไม่รู้ไงมีมีซีนที่เห็นใน teaser ก็มีอะที่เหมือนกำนันตอนแรกอะที่หันไปแล้วยิง
โอ้โห
คนร้ายจากข้างหลังอะ
อ่า
แล้วปืน
ใกล้ๆกันนะ
ตึ้ง
อ๋อไอ้
ไอ้ที่
ที่หูดับเหรอ
ไอ้ที่ตกใจแบบเฮ้ยไม่ได้ acting นะครับโอ้โหดังมาก
ไม่ใช่
แล้วก็เอฟเฟกต์ด้วยเวลาแบบ เวลามันต้องอยู่ใกล้ๆมากๆอะ
เสียวมาก
ใช่
ปืนกำนันเนี่ยเสียวมาก
อืม
ดังมาก
เห็นว่าแชปนี่ยิงยิงไม่ต้องกระพริบตาเลยใช่ไหม
เสียแล้วเสียแล้ว
เก่งตาไว้อะมีกระพริบตาก็มีแต่เขาน่าจะตัดออก
นี่คือจิกอยู่ใช่ไหม
เก่งเก่งต้องเก่งเพราะว่า แต่ว่ามันก็เก่งตลอด มันก็จะมีซีนหลับตาบ้าง เพราะว่ามัน
มีบ้าง
มันบางทีแบบ
อืม
เศษมันกระเด็นมันก็แบบเป็น reflect อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พยายามเกรงตาให้ได้แบบมากที่สุด
มีใครเจ็บตัวอะไรบ้างไหมคะ
โอ้
นี่ฮะสองคนนี้
มีครับมีมีอุบัติเหตุจากการถ่ายด้วยด้วยด้วยความผิดพลาดนะมันเป็นอุบัติเหตุผมต้องอุ้มน้องอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนต้องวิ่งเหมือนต้องวิ่งวิ่งกึ่งเดินอะไรเงี้ยไม่ครับเราไม่ได้หนักแต่ว่า แต่ว่าสะสะดุดหรือว่าลื่นลื่นใบไม้อะไรสักอย่างตอนนั้น
ตรง
มันเป็นตอไม้
ที่ถ่าย
เออใช่
ที่ถ่ายมันเป็น
ลื่นใบไม้ซะแล้ว
มันเป็นป่าไม้อะไรเงี้ยมันไม่รู้ว่าข้างล่างมีอะไร
ใช่ ก็ ก็เลยล้มแล้วก็แบบว่าน้องเป็นแผลแต่ว่าผมก็นิดๆหน่อยๆแต่ว่าน้องจะเยอะ
เออแต่มันมันแบบ เป็นเอออุบัติเหตุ
แต่ว่าเป็นอุบัติเหตุนิดหน่อยแต่ว่าถ้าจากการถ่ายทำก็เราส่วนใหญ่จะ safe กันแบบสุดๆแล้วครับ
ใช่ ใช่แบบว่าทีมงานทุกคนจะแบบคอยเช็คเช็คตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่า เราต้องทำงานกับเอฟเฟกต์แล้วก็ระเบิดอะไรเงี้ยมันมันมันผิดพลาดไม่ได้
แล้วรู้สึกยังไงที่อยู่ๆอุ้มแล้วก็เทน้องซะอย่างนั้น
ก็ตอนแรกก็หน้าเหวอไปเลย
ใจหาย
หน้าเหวอไปเลยใจใจเนี่ยโอ้โหแม่เขาจะว่าอะไรกูวะ
หน้าซิดนะเฮ้ยวันนั้นวันนั้นเป็นวันที่แม่มาพอดีด้วยปะใช่ไหม
ไม่
แม่
แม่มาที่โรงพยาบาลแม่มาที่โรงพยาบาล
ใช่
เวลาพี่ลงมา
ก็เป็นอุบัติเหตุก็ก็น่าเสียกันไปฮะก็ขอโทษขอโพยน้องแล้วก็ขอโทษขอโพยแม่น้องกันไปอะไร
ทุกวันนี้แม่น้องยังไม่คุยด้วยเลย
ไม่ใช่ไม่แต่ว่าก็ก็ทำให้แบบสนิทกันเพิ่ม
เออแต่ก็ทำให้สนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นครับ
ในใจมีเคืองหรือเปล่า
ก็ต้องไม่พอใจกันบ้างแหละ
ไม่ถ้าถ้าตอนแรกที่ที่ล้มอ่ะมันก็มีโกรธนะแบบเจ็บแต่ว่าพอหลังๆก็ตอนนี้ก็ขำๆแล้วอ่ะ
อืมตอนแรก เพราะว่าตอนแรกก็โอ้โหขอโทษขอโพยน้องคือแบบเราเราก็น่าเสียด้วยเราทำเราทำน้องเขาเจ็บอะไรเงี้ยแล้วตอนแรกมันเหมือนหน้าโดนด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย
ตกใจ เออมีแบบมีหน้านิดนึงแต่ว่าแต่ว่าแบบก็เห็นพี่ตูแบบไอ้นี่แล้วก็
อืมก็แบบกังวล ที่โรงพยาบาล
รู้สึกไม่ไม่อยากโกรธเพราะพี่ตูแบบหน้าเสียเลย
เหมือน เราก็ไม่ได้ถ่ายกันต่อด้วยวันนั้นอ่ะ
อืมใช่ใช่แล้วก็ตอนนั้น
ประมาณ
ไม่อยากโกรธแสดงว่าคือยังกุ่นๆอยู่
มันแบบว่าไม่ไม่อยากจะแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบเอิมเข้าใจว่าแบบไม่ได้ตั้งใจ
มันผิดพลาดไม่รู้อุบัติเหตุอะไรว่าไป
มันส่งผลทำให้เราพอครั้งหน้าที่เราต้องเข้าฉากกับน้องทำให้เราเก่งอะไรขนาดไหนอะคะ
หลังจากนั้นไม่เห็นเก่ง
อืมหลังจากนั้นหลังจากนั้นสบายขึ้นเยอะเลยครับ
<laughs> หลังจากนั้นไม่เห็นเก่งเลย
ก็เหมือนแบบเราได้สนิทกันมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
หลังจากนั้นไม่มีซีนอุ้มอีกเลย
หลังจากนั้นเราก็ไม่มีซีนอุ้มอีกเลยแต่ว่ามันมันมียิงปืนใกล้ๆกันแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันละ
เออใช่ค่ะ
เออค่ะ
คือ คือเรียก คือเรียกว่าอะไรนะคือเปลี่ยนเปลี่ยนซีนทันทีเลยใช่ไหมคือไม่มีแล้ว
มีครับแต่ว่ากว่าจะได้ถ่ายซีนนั้นเนี่ยไปไกลแล้วแผลน้องอะไรหายแล้วแล้วก็เปลี่ยนจากการอุ้มใช่
เป็นเป็นเออ แล้วก็เปลี่ยนจากการอุ้มเป็นวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแทนค่ะใช่
ค่ะ
แล้วรู้สึกไงคือเรื่องเรื่องนี้คือมันทำให้เราจดจำจนทุกวันนี้อะไรเงี้ย
ก็ก็เป็นจดจำเพราะว่าแบบเป็นเป็นแบบการถ่ายทำที่แบบก็ถือว่าเต็มที่แล้วก็แบบเออเราได้คือมันเป็นอาจจะเป็นบาดเจ็บตอนนั้นแต่มันเหมือนมันเป็นแบบบาดแผลที่มันมี
อืม
story มันทำให้เราจำเรื่องนี้แล้วก็แบบเอ้ยครั้งหนึ่งเราเคยแบบ
อืม
เราเคยเจ็บนะ
เหมือนแบบเออเราเคยเจ็บกับการเล่นเล่นละครบู๊แต่ว่าแบบมันก็เป็นอะไรที่แบบสนุกดีหมายถึงว่าหมายหมายถึงว่าแบบเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเราก็เออมี
ขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ ประสบการณ์
เออ
ประสบการณ์ได้ประสบการณ์
มันจะมีอีกทีว่าที่น้องไปนั่ง ไปนั่งกล่องไม้แล้ว
อีกแล้วเหรอ
กล่องไม้ทิ่มตูดอะ
เอ้ย
ในบ้าน
ในบ้านนะที่
ในบ้านไหม
ในบ้าน
มันเป็นกล่องไม้แล้วเสี้ยนทิ่ม
ฮะ ไม่ใช่
บ้านเหมือน
ใช่หรอ
กระท่อมหรืออะไรสักอย่างที่มันแบบ
แล้วน้องน้องอาจจะเขิน
อ๋ออ๋อ
บาดแผลน่ะ
น้องอาจจะไม่กล้าเล่า
มีแต่มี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 แต่อันนั้นอีฟทำตัวเองคือคือเป็นคนที่ซุ่มซ่ามอยู่แล้วเหมือนเหมือนดวงเป็นคนที่แบบดวงซุ่มซ่ามก็เลยแบบว่าแบบมีแบบมันจะมีฉากบู๊ฉากอะไร
อืมอืม
เท้าตกลงไปในร่องไม่ใช่เหรอใครสักคนปะ
อย่างเงี้ยก็จะแบบลื่น ใช่ใช่หนูหนูเอง
เออ
นี่
มัน
เท้า
แหละอี
มันเป็น
ตกลงไป
ฟนี่แหละ
ฉากฉากในกระท่อมแล้ว
ในร่อง
อืม
แบบเหมือนต้องหลบหลบคนร้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขามันมันหล่นเข้าไปในช่องว่างของพื้นกระท่อมข้างล่างอะ
อ๋อ
ไม้ก็เลยทิ่ม
ใช่ก็เลยเหมือนถลายแล้วก็ไม่ทิ่มตูดทิ่ม
ตูด
ขาขามันพุ่งลงไปอ่ะ
แขน
มึงนี่แหละ
จะให้ทิ่มตูดได้เลย
อันนี้
ใช่ค่ะทุกทิ่มก็แบบก็เลยทิ่มแขนก็เลยถลอกอะไร
เออ อันนี้
อืม
อย่างเงี้ย
จะโกรธพี่เข้าตูไม่ได้แล้วต้องโกรธคืนบ้างเออ
ใช่ต้องต้องโกรธตัวเองเนี่ยแหละค่ะซุ่มซ่ามเอง
เออ
แต่ก็รู้สึกว่าเออได้แผลแต่เป็นอะไรก็แบบก็ขำๆผมพูดแล้วขำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะคนคนราคาเป็นไงบ้างคน
ครับ ดีครับสนุกดีมันดีครับได้ก็เหนื่อยดีครับได้บู๊กันทั้งเรื่องได้ระเบิดได้ยิงปืน
มันดีอีกแล้ว
แต่ก็ดีครับ
ได้ปะทะกับแก้มเป็นยังไงบ้าง
ดีครับโบยน้องสุดยอดอยู่แล้วครับมันดีครับแล้วก็
เถียงทันไหมคะ
ไม่ทันเลยครับ
ส่งส่งอารมณ์มาสุดฤทธิ์นะ
เออ
ดีครับมันครับสนุกดีครับ
เออค่ะ
แต่ว่าแบบเมื่อวานที่ดูแบบฉากฉากแรกที่แบบปะทะกันเลยอะตรง
เวลา
เออ
ครับ
ถนนอะโหมัน
เออ
ก็นี่ไง
มาก
อันนั้นอันนั้นเหมือนแบบ
ที่พี่พลแบบว่าพี่พลก็กระแทกกระแทกใส่ไง
อ๋อ
อันนั้นอันนั้นสดๆเลยคือ
อ่าครับ
เออนั่นสดๆเลยอะ
ตอนตอนซ้อมไม่ได้แบบเป็นอย่างนั้นแต่พอเล่นจริงแล้วรู้สึกโหพี่พลเล่นแบบนี้มาเราอยากอยากกระแทกเขากลับอ่ะเออมันก็เลยแบบว่าพี่ต่อก็เลยเอยชอบเลยเหมือนมันเลียวดีอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมาจากอารมณ์ตัวละครตอนนั้นเลย
นะ อืมอืม
อืม
อืม ก็เลยเล่นจริงกับพี่พลไป
ใช่ค่ะจริงตลอด <laughs> หนูเตะพี่จริงบ้างไหมเนี่ย
ไม่เล่นไม่คือเวลาเล่นกับพี่พลอ่ะ เราต้องเพิ่มแรงเข้าไปด้วย ไม่ว่าเราจะเป็นการห้ามอะไรเงี้ยเพราะคนแกแรงเยอะมาก
ไม้เท้าหักไปสามรอบอ่ะ
ไม่
ไอ้ไม้ไม้ไม้
มันบางอยู่แล้ว
ไม้ที่แกถืออะแกจะมีไม้ใช่ไหม
ต้องดูว่าแกถอดหมวกไปละกี่รอบตอนที่แกโมโหอ่ะแกจะแบบมีท่า
แล้วแล้ว
แล้วแล้วก็กลับมาใส่เองนะ
แล้วก็โอเก้าอี้อะไรในบ้านอ่ะ
เก้าอี้ก็หัก
หมด
คือเอกแทกแล้วเก้าอี้ล้มแต่ไม้ใช้กาวจนไม่รู้จะใช้ยังไงแล้ว
จริงพี่บอลเถียงไม่ได้อยู่แล้วเรื่องเนี้ย
อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงครับ
โทษไม้พี่อีกไม่แต่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเขาใส่อารมณ์
เออใส่อารมณ์เต็มที่
คือคนเก็บกดใช่ไหมคะ
เก็บกดใช่เก็บกดจากที่บ้านครับ
เอ้า
เล่น
คือพอเล่นไปมันจัดเต็มมันก็ไม่ได้อยากอะไรเลย มันก็เลยไปลงที่ข้าวของ
ใช่เลยเราไม่รู้จะลงอะไรก็เลยไปลงที่ข้าวของ
แล้วของเล่นของเล่นแกเยอะด้วย
เข้าของที่บ้านแล้วอะ
ครับ
ปลอดภัยดีทุกอย่าง
อะไรนะครับ
ข้าวของที่บ้าน
ที่บ้านผมหรือที่บ้านในใช่
ที่บ้านตัวเอง
ที่บ้านตัวเองพังหมดแล้วครับ
โอ้เออนะอ่ะน้อง
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ตัวละครน้ำมนต์ก็จะเป็นคนเรียบร้อยค่ะ เชื่อฟังพี่แต่เชื่อฟังเฉพาะอยู่ในบ้านค่ะ
นอกบ้านก็
นอกบ้านเราก็แอบดื้อบ้าง เพราะว่าเราไปแอบมีความรัก
อืม
กับกำนันช้าง
ครับ
ซึ่งเขาไม่ถูกกับพี่เราเราก็ต้องหลบๆซ่อนๆใช่
ท้าทายบทนี้ท้าทายตัวเราขนาดไหนคะ
อืมไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าคิดว่าในในชีวิตจริง
สิ
ไม่
จะไม่เท่าไหร่
อ๋ออ๋อนึกว่านึกว่าหมายถึงความแบบดื้อเงียบอะไรเงี้ยเออทุกคนมันมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นเรื่องของแบบว่า
ไม่เท่าไหร่
ไปรักกับคนที่อายุสูงกว่าอะไรเงี้ยก็ท้าทายค่ะหมายถึง
อ่า
ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ก็คือไม่เคยเล่นละครที่แบบว่าต้องเจอคนที่มีความรักแบบว่าอายุแบบต่างกันอะไรเงี้ยค่ะ
ทำใจนาน
จริงเหรอ
ทำไมทำใจไม่ได้อะ
ทำใจได้
พี่คนทำไมงอนนะคะ
มันก็ไม่ได้ต่างกันมาก
ครับ
ไม่แบบไม่ได้ต่างกันมากอายุไม่ได้ต่างกันมาก
สวีทกันขนาดไหนคะคือเวลาอยู่ในฉาก
จริง ๆ มันก็เหมือนแบบว่าจริง ๆ เราก็แอบชอบกันมานานแล้วครับ แต่ด้วยแบบว่า ด้วยเราต้องหลบๆซ่อนๆครับ เพราะว่าเกรงใจพี่เขาครับพี่เขาเป็นคนดุใช่ครับ เราก็เลยเกรงใจ
คือทางเนี้ยอยากให้เข้าหาพี่สาวแบบถูกต้องสักที เพราะว่าเราก็แบบไม่อยากมานั่งหลบๆซ่อนๆแล้ว แต่ว่าเขาก็จะแบบไม่กล้า
ครับ
คือเขาก็ไม่อยากมีปัญหา เพราะทุกวันก็ปัญหาเยอะอยู่แล้วสองคนนี้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบพอสุดท้ายแล้วมันก็จะมีบางเรื่องที่ต้องทำให้กำนันช้างอ่ะเข้าไปคุยกับกำนันเสือเรื่องของเรา ว่าเราบังคับเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ที่เล่นมีฉากไหนที่รู้สึกประทับใจ
มันจะมีซีนหนึ่งที่ตลาดที่เหมือนหนูน้ำมนต์เนี่ยโดนยิง แล้วเขาเข้ามาเห็นแล้วเขาเสียใจ แล้วพี่พลร้องไห้แบบ โอ้ my god คือนี่คือนักแสดงที่หนูแบบเคยดูมาจริงๆอ่ะเขาเป็นนักแสดงที่สุดยอดมากแบบไม่ต้องแบบหลาย take เลย take เดียวคือผ่านน้ำตามาอารมณ์มาเต็ม หนูหลับตาอยู่หนูยังรับรู้ได้ถึงพลังงานแบบที่สุดของพี่พล
แอบตาดูเลยใช่ไหม
เยี่ยม แค่นิดนึงค่ะแบบอย่างเงี้ย
อารมณ์มันมายังไงคะพล
ครับ
ถึงได้เต็ม
อารมณ์ตอนนั้นเป็นไงคะ
อารมณ์
อารมณ์ตอนนั้นมันยังไง
อ๋อด้วย
ใคร
คือนึกถึง
นึกถึงพี่
เอ่อ
ตัวละคร
ทะเลาะ
นึก
ทะเลาะกับภรรยาที่บ้าน
นะฮะด้วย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 หลายๆอย่าง
จริงๆนั่ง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 อยู่พี่พลก็สามารถน้ำตาไหลได้
ไม่ใช่จริงนะ
เป็นจริงเออเออก็คืออินในตัวละครนั่นแหละ
ครับด้วยด้วยด้วยน้องเขาแบบว่าด้วยด้วย
หนูไม่ได้ทำเลยตอนนั้น
นอนอย่างเดียวนอนอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเก่งไงหนูนอนหลับตาเฉยๆแต่พี่พลยังแบบว้าว
จริง ไม่ด้วยด้วยด้วยการบีบของของทีมงานของผู้กำกับด้วยครับมันเลยต้องแบบว่า
ถ่อมดี
ครับ
ถ่อมตัว
ค่ะคนอื่นนะคะ มีฉากที่ตัวเองประทับใจยังไงบ้างแชปค่ะน้องแก้ม
จริงประทับใจเหรอมันมันมีหลายฉากมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นฉากฉากบู๊
อืม
เพราะว่ามันมีการเล่นเองเนาะเล่นเองไม่ว่าจะเป็นกระโดดจากแบบที่สูงแบบหลายเมตรเนาะในเขาเรียกอะไรนั่งร้านอะ
นั่งร้าน
กระโดดแล้วก็
ลงไปในน้ำ
กลิ้ง เออลงไปในน้ำแล้วก็กลิ้ง
เนินผาก
ลิ้งเนินแบบเนิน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 เขาเรียกเนินเรียกว่าอะไรเนินผาเหรอ
เนินเขา
หินเนินอะไรเนินเนินเนินเขาเล็กๆอ่ะ
ก็สูงอยู่
เออสูงแล้วก็อ่ะน้องเขาอาจจะดูแบบเอ้ยดูเรียบร้อยดูอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอกระโดดลงน้ำมันเป็นน้ำที่แบบ มันไม่ใช่น้ำสะอาด
เป็นบึง
มันเป็นบึงที่
เป็นบึง
ที่เขาไม่ได้ใช้กันอ่ะมันเป็นบึงอยู่ตรงจุดไหนก็ไม่รู้ที่เขาไม่ได้ใช้ถ่ายละครขนาดนั้นนะ
ใช่ใช่
เออแล้วเราก็โดดเรายอมกระโดดลงไปคือก็ก็ชื่นชมน้องที่ที่ทำอะไร
ชื่นชมพี่แชปด้วยค่ะ ที่ร่วมทำด้วยกัน
น้องทำพี่ก็ต้องทำแล้วแหละ
ภาพภาพฉากนั้นมันก็เลยออกมาแบบว่าสมจริงสุดๆเลยพอเล่นเองอะค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะถ่ายมุมไหนคือดูรู้ว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเราอะที่กระโดดลงไปอะอืม
ก็เลยประทับใจตรงนี้
ใช่ครับ
ค่ะข้าวตูค่ะน้อง
อีฟ
ของของอีฟก็
ตอนล้ม
พอละพอละของ
แล้วไปโรงพยาบาล
จริงๆก็ประทับใจหลายประทับใจหลายฉากแต่ว่าเอ่อถ้ารู้สึกว่าเออไม่เคยเลยแล้วก็ประทับใจก็จะเป็นฉากระเบิดที่ที่ระเบิดตึก
อืม
เออระเบิดสิบลูก
อันนั้นสวย
คืออันนั้นคือแบบว่าเราก็เราก็ไม่เคยเล่นละครที่แบบเจอแบบ
มาก
ระเบิดขนาดนี้แล้วมันสมจริงมากเพราะว่าแบบทำจริง ๆอะไรเงี้ยแล้วระเบิดมันแบบเขาจะเรียงระเบิดตามเสาแล้วเสามีแบบสิบสิบอะแล้วเราก็คือแบบวิ่งวิ่งพอวิ่งปุ๊บระเบิดขึ้นวิ่งปุ๊บระเบิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือภาพมันสวยมากตอนซ้อมตอนแรกก็คือกลัวแต่ว่าคือแบบเหมือนเราไปกันเป็นแผงอะ
ครับ
แล้วมันก็แบบมันสนุกด้วยแล้วมันก็แบบพอมาเห็นภาพแบบคือสวยมากก็รู้สึกว่าเออประทับใจฉากนั้น
ของผมก็ส่วนใหญ่จะเป็นฉากที่ได้ยิงปืนมากกว่าครับ เพราะว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ผมได้จับปืนยิงเป็นจริงเป็นจังละเรื่องหนึ่งก็ก็มีความรู้สึกว่าเออการยิงปืนก็สนุกดีนะ <laughs> เพราะว่าเรื่องอื่นๆก็จะบู๊แบบต่อยเตะปล่อยพลังอะไรอย่างนี้บ้างกันไปนะครับแล้วเรื่องนี้ก็ชอบที่แบบเออได้มีโอกาสได้จับปืนแล้วก็ได้ยิงแบบเออเท่ๆกับเขาบ้างอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ค่ะสมตามกิตติศัพท์ที่ทุกคนรู้ไหมคะว่าละครของคุณอาฉลองคือต้องระเบิดภูเขาเผากระท่อมอันนี้คือ
อืม
จริงตามนั้นไหมคะ
จริงตามนั้นเลยค่ะ สมศักดิ์ศรีมาก
ค่ะความรู้สึกของทุกคนที่ได้อยู่ในภารกิจระเบิดภูเขาเผากระท่อมค่ะเป็นยังไงกันบ้างโปรเจกต์เป็นเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณอาก็ได้มี
อืม
ไอเดียอะไร
ครับ
คือคุณอาอาจจะแบบไม่ได้กำกับด้วยตัวของท่านเองแต่ว่า
ครับ
ท่านดูตลอด
จะมี ใช่ก็คือจะมีจะมีเอาปาโกเนาะ
ใช่
ใช่
ก็จะเอาไปให้แกให้แกดูที่ที่เตียงว่าแบบนางเอกโอเคไหมแกก็ชมอยู่เนาะชมว่าเออใช่เลยอย่างที่อาคิดเลยคือมันก็จะมีการ
ให้แกดู
approve จากอาฉลองเองด้วย ก็ซึ่งซึ่งผมคิดว่าก็อยากให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่าภาพเพิ่มอะไรเนี่ยมันยังคงความเป็นของอาฉลองอยู่ซึ่งเราก็จะไม่รู้ว่าเรื่องต่อๆไปมันจะมากน้อยแค่ไหนอะไรไงก็อยากจะฝากให้ให้ได้ดูกัน
ใช่
พวกเราเป็นเหมือนตัวแทนของเจนเจนสุดท้ายที่ได้ทันคุณอาใช่ไหมอ่ะแก้มความรู้สึกของคุณเป็นไง
อืม
ขนลุกมากคือ
อืม
ตั้งแต่แบบรู้ว่าจะได้เล่นค่ายเนี่ย มันเป็นเหมือนค่ายแบบตำนานที่ครั้งหนึ่งถ้าเกิดคุณอยู่ช่องเจ็ดคุณต้องแบบ
อืม
ต้องเล่นค่ายเนี้ย
อ๋อใช่ใช่จริง
มันไม่ว่าแบบรุ่นพี่ที่เขาทำมาคือรู้สึกว่าแบบเออการได้ผ่านคุณอาจริง ๆ หรือว่า production อ่ะมันทำให้เราโตขึ้นจริง ๆ แล้วเวลาแบบเราไปเล่นที่อื่นหรือเราไปเล่นที่ไหนอ่ะมันรู้สึกว่าแบบผ่านอย่างนี้มาได้เนี่ย มันภูมิใจสุดๆแล้วแล้วเราก็สามารถแบบทำทุกอย่างได้แล้วไม่ต้องกลัวอะไรแล้วอะ
ไม่ร้องสิไม่ร้องสิไม่ร้องสิ
ไม่ inner พี่ต่อมา inner พี่ต่อมาเวลาพี่ต่อพูดแบบเออรู้สึกจริงว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเราก็เอ้ยน้องน้องน้องใส่
ไม่ร้อง
ตอนแรกกำลังพยายามดูอยู่ว่า
ดูอยู่เอ๊ะทำไมเสียงมันเครือเครือ
เออ
คือต้องต้องให้ผู้กำกับพูด
ซึ้ง
ผู้กำกับเขาภูมิใจกับเรื่องนี้มากแล้วเราก็
เออ ใช่ใช่
เหมือนเหมือนได้รับแบบความภูมิใจนั้นมาจากเขา แล้วก็มาบอกทุกๆคนว่าอยากให้ดูจริง ๆ เรื่องนี้มันมันขนลุกจริง ๆ ค่ะ ก็เป็นอีกอีกเรื่องที่ใครคิดถึงละครระเบิดภูเขาเผากระท่อมในเวอร์ชั่นที่แบบ production ดีจริง ๆอ่ะอยากอยากให้มาชมเรื่องนี้กันค่ะ
ขอแก้มก่อน
แต่จริงถ้าถ้าถ้าคุยกับพี่ต่อเนาะผู้กำกับเนาะเขาเป็นลูกศิษย์อาฉลองจริงๆที่เป็นผู้ช่วยของอาฉลองแบบอยู่มานานมากมาหลายแบบหลายหลายปีมากๆ อย่างวันที่เอ่อ งานเนาะอย่างแกก็ร้องไห้
ใช่
แล้วแกก็มีความตั้งใจที่จะสานต่องานของ
อาหลอง
อาหลองจริง ๆ ครับ
ทุกคนคือเพิ่งร่วมงานของค่ายเป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหม
ผมครั้งแรก
ของผมของผมจะเคยร่วมงานกับอาจริง ๆ จังๆเลยตั้งแต่เรื่องแคนสองแผ่นดินครับ
อ๋อ
นั่นมันเป็นเรื่องที่ผมแบบเออภูมิใจมากที่แบบอาแกกำกับตัวผมเองด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เล่นกับอาแกแบบจริงจังแล้วก็รวมไปถึงต่อยอดมาถึงเรื่องนี้ก็ยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่ที่แบบว่าได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องที่ที่ได้เล่นละครของอาครับ
อืม
เคยปะ
ของของของอีฟอันนี้เป็นเรื่องแรก เรื่องแรกแล้วก็แบบเป็นเรื่องสุดท้ายก็ก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติมาก
เรื่อง
ไม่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 ถึง
เรื่องสุดท้ายของเรื่องสุดท้ายของเรื่องสุดท้ายดูอีต้องพูดให้จบก่อน
หมายเออใช่เป็นละครเรื่องแรกที่มีโอกาสได้เล่นของค่ายอาหลอง แล้วก็เป็นละครเรื่องสุดท้ายที่แบบเป็นเป็นเป็นชื่อของอาหลองใช่
ใช่ใช่
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากใช่
เลยดูแก๊งนี้อยู่ด้วยกันนี่ท่าทางปวดหน้าดูเหมือนกัน
ป่วนครับด้วยความสนิท
เหนื่อย เหนื่อย
ของพวกเราไง
ใครเป็นตัวตึงคะ
อุ้ยแชปครับต้องให้แชปแชปเป็นเบอร์หนึ่ง
คือ คืออย่างผมเขาเรียกว่าไงอยากให้กองมันสนุก
เออ
ครับ
เราก็จะแบบ
ใช่ครับ
พูดคุยกับทุกคนได้ก็แบบเอออย่างแบบมาคุยกันมาพูดเล่นกันให้มันกองมันมัน
เป็นกลุ่มเป็นก้อนกัน
มันสนุกสนานนะไม่งั้นทำงาน
จะได้ไม่เครียดเนาะ
อย่างผมเคยเป็นแบบแบบตอนเข้าใหม่ๆอะไรเงี้ยเข้าไปบางกองแล้วมันมันอาจจะไม่ไม่ค่อยคุยกันแล้วมันจะมันจะตึงมันจะทำให้แบบคือถ้าสนุกอ่ะเราจะรู้สึกว่าอยากไปกองแบบ
อืมจริง
พรุ่งนี้ถ่ายละครเหรอเฮ้ยดีจังเลย
จริง
แต่ไม่ถ้าไม่หนุกมันจะแบบไปก็อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มีบางเรื่องที่พยายามคุยกับเขาเขาก็ไม่คุยกับเราก็มี
เอ้ยเอ้ยอันนี้มันเกี่ยว
ต้องแล้วแต่
เกี่ยวเกี่ยวกับที่เขาหรือเรา
หมายถึงว่าบางเรื่องเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่เราแบบ
อ๋อ
เออเขาไม่อยากเล่นกับเราอะไร
โอเค
มีช่วยชี้คนไหนที่ไม่เข้าร่วมนะคะเวลาที่แชปเล่นมุกแล้วเขาไม่เข้าร่วมกับเรา
กองนี้เหรอครับ กองนี้เล่นทุกคน
เออ
มีพี่พลเขาไม่ได้เขาไม่เข้าร่วมนะแต่เขาอาจจะไม่เข้าใจ
พี่พลจะนั่งขำ
พี่พลจะ
นั่งขำอย่างเดียวแต่ไม่รู้ว่าเขาเข้าใจหรือเปล่านะเพราะนี่เขาก็จะขำตลอดเวลา
ขำขำพี่พลใส่
เข้าใจ
แต่ว่าเล่นเล่นเล่นทุกคนเล่นเวลาเล่นกับใครก็เล่นเล่น
พี่แชมป์น่ารัก
วันแรกเล่นเล่นกับ
พี่แชมป์น่ารัก
เวลาเล่นอย่างแก้มเจอวันแรกก็เราก็สามารถเล่นมุกกันได้โดยที่แบบไม่ต้องสนิทกันคืออย่างวัน fitting ก็เจอแบบแรกๆก็เล่นกันได้เลย
อืม
อะไรอย่างนี้ครับ
บรรยากาศในกองก็คือสนุกสนานอยู่แล้วใช่ไหมคะ
สนุกมาก
สนุกครับไปกองทุกวันก็สนุกเฮฮาทุกวัน
อืมแบบตอนตอนตอนแบบตอนถ่ายจบแล้วก็ยังแบบเอ้ยก็ยังคิดถึงนะยังอยากเจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเหงาแล้วก็วันนี้ก็ถือเป็นวันแรกที่แบบในรอบเกือบจะปีนึงอะที่แบบได้กลับเออได้ได้กลับมาเจอกัน ก็เลยแบบเอ้ยคิดถึง
หนึ่งปีแล้วที่ไม่ได้ถ่ายถึง
ตั้งแต่วัน
พูดเลยตั้งแต่เช้าใช่ไหม
ดีละ
ปีหนึ่ง
พูดกันไม่หยุดเลยค่ะ
เออแย่งกันพูดคุย
หลังจากนี้ก็แยกย้ายกันนะ
เลยเหรอ
เจอกันวันนี้เจอกันวันนี้แล้วเออคิดถึงไม่คิดถึง
อ่ะงั้นให้ทุกคนฝากเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
เริ่ม
เริ่มใครเริ่มเลย
ไปแก้มแล้วกัน
ได้
ก็ฝากละครเรื่องพ่อตาปืนโตตอนสาวกำนันพันธุ์ดุด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ครบรสอีกหนึ่งเรื่องเลย กลมกล่อมมากๆ คือเราเล่นเองเนี่ยยังรู้สึกว่า character ของนักแสดงแต่ละคนเนี่ยคือตรงกับบทจริง ๆ แล้วยิ่งแบบ cast มาดีอย่างเงี้ยบทดี production ดี ทุกอย่างดีมันมันคือแบบเป็นละครที่น่าดูน่าติดตามอีกหนึ่งเรื่องก็อยากให้คนดูทุกคนร่วมกันชมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ผู้ชมทุกคนแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าคนดูดูเยอะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นักแสดงอย่างพวกเราด้วยค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ฝากละครด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าง on air ไปเมื่อวานวันแรก ซึ่งพอเห็นตัวเลขเรตติ้งเนาะเราก็สบายใจ
ตกใจ
รู้สึกว่าเอ้ย happy ก็ขอบคุณอะไรนะครับ
มีคนทักทายได้ยังในตัวละคร
ก็ทักทายคืออย่างเมื่อวาน on แล้วเราก็มาอยู่นี่แล้ววัน
ยังไม่ อืมยังไม่ได้พบ
นี้ก็เลยยังไม่ได้พบเจอใคร
เจอ
แต่ว่าดูจากคอมเมนต์เมื่อวานเอยหรือคือจริงๆอะหลักๆ ก็คือลุ้นเรื่องเรตติ้งเนาะเรตติ้งเมื่อเมื่อเช้านี้เราก็รู้กันแล้วก็รู้สึกว่าตัวเลขเป็นตัวเลขที่เราภูมิใจแล้วก็คาดหวังแบบไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะได้ตัวเลขนี้ตั้งแต่ตอนแรกเนาะ
ครับ
ซึ่งก็ขอบคุณทุกคนมากอยากจะให้ทุกคนช่วยกันนะครับ แล้วก็อยากให้ได้ดูละครดีๆแบบนี้ของเขาเรียกอะไรลายเส้นของของอาฉลองด้วย
ครับ
ครับ
โอเค
เอา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ